สวัสดีครับสำหรับ Honda Accord Gen 9 นะครับหลายคันมีปัญหาเครื่องยนต์สั่นครับ เครื่องยนต์สั่นเพราะรอบตกนะครับ สังเกตได้จากขวดน้ำที่เรามาทดสอบเลยนะครับขวดน้ำสั่นสะเทือนมากนะครับมีแรงสั่นสะเทือนนะครับจากเครื่องยนต์ครับ แน่นอนว่าแรงนี้นะครับมันส่งไปถึงตัวภายในห้องโดยสารครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Honda Accord Gen 9 นะครับมีปัญหาเรื่องรอบเดินเบานะครับ มีอาการรถมีอาการสั่นนะครับมีอาการสะท้านขึ้นมาที่บริเวณพวงมาลัย ที่บริเวณคอนโซลแล้วก็บริเวณเบาะที่เรานั่งเนี่ยนะฮะจะรู้สึกได้เลยว่ามีแรงสั่นสะท้านนะครับ เรามาตรวจสอบรอบเดินเบาของรถกันนะครับ ปรากฏว่าที่อุณหภูมิทำงานนะครับ 92 องศาเซลเซียสนะครับน้ำหล่อเย็น ร้อนแล้วนะครับวาล์วน้ำเปิดแล้วเนี่ยนะฮะ รอบเครื่องยนต์นะครับจากโรงงานเซตไว้ที่อยู่ที่ประมาณ 750 รอบต่อนาทีครับ นะฮะตอนนี้คือเรายังไม่เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับตำแหน่งเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์เดินหน้านะครับ เมื่อปรับตำแหน่งเกียร์มาที่เดินหน้านะครับรอบเครื่องยนต์จะถูกฉุดลงมานะครับให้เหลืออยู่ที่ประมาณ 700ถึง710 รอบต่อนาทีโดยประมาณนะครับ จาก 750 นะครับพอเกียร์ฉุดกำลังเครื่องยนต์นะครับก็จะตกลงมาอยู่ที่ประมาณ 700ถึง710 นะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแอร์ดูนะครับ เมื่อเราเปิดแอร์ดูนะครับเมื่อเราเปิดแอร์นะครับแล้วตำแหน่งเกียร์ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D นะครับ ตอนนี้นะครับ ECU ก็พยายามจะรักษารอบเครื่องยนต์เอาไว้นะครับให้อยู่ในย่าน 710 ถึง 720 นะครับ ตั้งแต่ 700 ถึง 720 นะครับตอนนี้ รอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 720 รอบต่อนาทีครับ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างต่ำนะฮะเพราะมีบางช่วงนะครับที่ตกไปเหลือ 600 กว่าๆนะครับ พอถึง 600 กว่าๆปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามีแรงสั่นสะท้านนะครับเยอะมากนะครับบริเวณคอนโซลหรือว่าบริเวณที่พวงมาลัยเนี่ยฮะเราจะรู้สึกเลยหรือแม้แต่บริเวณเบาะที่เรานั่งอยู่นี่นะฮะจะรู้สึกเลยว่ามีแรงสั่นสะเทือนนะครับทำให้รู้สึกรำคาญไม่สบายตัวนะครับเวลาที่เราขับรถใช้งาน โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เราเจอบ่อยๆก็คือเราขับรถติดไฟแดงนะครับบางครั้งเราไม่ได้ปลดตำแหน่งเกียร์ครับเราอยู่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับแล้วเราก็เหยียบเบรกแช่ไว้นะครับปรากฏว่ามันสั่นสะท้านรุนแรงมากนะครับ สั่นสะท้านขึ้นมาที่ตัวรถรุนแรงมากเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับค่านะครับให้เหมาะสมกับรถแต่ละคันได้ครับโดยเฉพาะการปรับตั้งรอบเดินเบานะครับของเราเนี่ยเราจะใช้วิธีการปรับรอบนะครับจากข้อมูลของกล่องเลยนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับหรือ Honda หลายรุ่นนะครับมีการปรับค่ารอบเดินเบาจากโรงงานค่อนข้างต่ำนะฮะ เพื่อความประหยัดนะครับและเพื่อการลดมลพิษนะฮะของรถใหม่ที่กำลังจะออกมาขายนะครับแต่ผ่านการใช้งานไปปุ๊บเนี่ยนะฮะเมื่อระบบต่างๆนะครับเริ่มเสื่อมสภาพหรือลดค่าลงเนี่ยนะฮะรอบเดินเบาที่เซตไว้จากโรงงานเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับนะครับให้เหมาะสมได้นะครับ ECU พยายามปรับให้ดีที่สุดนะครับแต่ก็ยังต่ำเกินไปนะครับ เราจะปรับนะครับค่านะครับเพื่อชดเชยนะครับความสึกหรอของรถนะครับ ให้อยู่ในค่าที่เหมาะสมครับเพราะรถแต่ละคันนะครับจะมีค่ารอบเดินเบานะครับที่แตกต่างกันตามสภาพของเครื่องยนต์ครับ แต่จากโรงงานที่เขาผลิตออกมาเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะทำการปรับตั้งรอบเดินเบาได้นะครับด้วยวิธีแบบกลไกหรือแมนนวลนะฮะ เราไม่สามารถที่จะปรับจูนได้นะครับด้วยสกรูนะครับ หรือแม้แต่การรีเซ็ตรอบเดินเบานะครับ ให้ปีกผีเสื้อทำงานนะครับก็ไม่สามารถที่จะช่วยปรับรอบเดินเบาให้สูงขึ้นได้นะครับ เรามีวิธีก็คือเราจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลนะครับในกล่อง ECU นะครับเพื่อชดเชยรอบเดินเบาที่เซตเอาไว้ต่ำนะฮะให้เหมาะสมกับ การใช้งานของเราครับไม่ว่าจะเป็นสภาพของอากาศของเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสึกหรอของรถยนต์แต่ละคัน หรือแม้แต่สภาพนะครับหรือประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้นะครับมีผลกับรอบเดินเบาทั้งสิ้นเลยนะครับ เราจะปรับรอบเดินเบาให้มีความเหมาะสมกับรถแต่ละคันครับ
เริ่มต้นจากการดูดไฟล์นะครับเป็นไฟล์ จากกล่องหลักของ ECU เครื่องยนต์นะครับดูดไฟล์มาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะทำการ เปิดโปรแกรม BitEdit นะครับในการแก้ไขนะครับตารางที่เรียกว่าตารางรอบเดินเบานะครับหรือว่า Idle Engine Speed นะครับที่ เราต้องทำการปรับแก้นะครับให้เหมาะสมนะครับ จากค่าโรงงานที่เซตไว้ค่อนข้างต่ำนะครับเราจะปรับ ให้มีค่าที่สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดนะครับตารางที่เราจะใช้จูนครับก็คือ Idle Engine Speed นะครับ เห็นไหมครับว่าค่าจากโรงงานนะครับที่อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น 70 80 90 องศาเนี่ยนะฮะค่อนข้างต่ำนะครับเราปรับนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ 800 รอบต่อนาทีครับ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันนะฮะระหว่างก่อนจูนนะครับก่อนจูนรอบเดินเบานะครับ ขวดน้ำจะสั่นสะเทือนรุนแรงมากเลยนะครับ และหลังจากจูนเสร็จนะฮะ นี่ฮะ ขวดน้ำนะครับในการทดสอบเนี่ยนะฮะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้นครับ นิ่งมากกว่าเดิมนะครับ โอเคแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับการจูนปรับแก้รอบเดินเบานะครับโอเคกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามครับ